จิ้งจอกเฒ่า 11 พฤศจิกายน 2567 หุ้นสหรัฐ จิ้งจอกเฒ่า โดนัลด์ ทรัมป์ จะก้าวเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ ตลาดหุ้นสหรัฐ หุ้นสหรัฐ ก็พุ่งติดจรวด หุ้นไทยก็ก้าว แต่ไม่ไกล ตามสภาพ ตามปัจจัย ขณะที่ทีมการลงทุนก็ต้องปรับสู่โหมด หุ้นที่น่าจะได้รับประโยชน์นโยบายของทรัมป์รอบนี้ก็ตามกระแสกันไป รอวันฟ้าเปิด KEX จิ้งจอกเฒ่า เห็นสภาพของ KEX Express ประเทศไทย หรือ KEX หลังประกาศงบรวม ไตรมาส 3/67 ขาดทุนสุทธิ 1,035.19 ล้านบาท เทียบปีก่อนขาดทุนสุทธิ 902.13 ล้านบาทแล้ว จากนี้รอวันท้องฟ้าเปิดอีกครั้ง ทิศทางธุรกิจของ KEX มาถูกทางหรือผิดทาง ตัวชี้วัดดีที่สุดก็คือ ผลกำไรจากการดำเนินงาน Fitch Rating คงอันดับเครดิตประเทศไทยที่ BBB บวก Fitch Rating คงอันดับเครดิตประเทศไทยที่ BBB บวก แนวโน้มมีเสถียรภาพ สำนัก KSS ยืนยอธันวาคม 67 มีแนวโน้มเดินหน้าเข้าสู่เป้าหมายสิ้นปี 1,540 จุด โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่HOONINSIDE.com